ไหน รายชื่ออยู่กับใครรอบแรก
จีวรเลยนะเนี่ยสุดยอดเลย โอ้โหจีวรหลวงพ่อเลย
หลวงปู่สามตา ขออนุญาต
หลวงปู่นะคะที่จะขึ้นฮอแล้วก็ไปปลุกเสกบนเครื่องบินนะคะท่านผู้ชม ก็เดินทางมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ หลวงปู่เฮงหลวงปู่เพิ่มทรัพย์ นะคะที่จะ หลวงปู่ดุลนะคะท่านผู้ชม หลวงปู่สามตานะคะท่านผู้ชมคะเนี่ย นะคะที่จะขึ้นฮอรอบแรกเด้อนะคะ มีเกจินะคะดังๆทั้งนั้นนะคะที่จะขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินนะคะ แล้วก็ปลุกเสกนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะคะแฟนเพจนะคะ พ่ออะไรคะเนี่ย
หลวงพ่อเฮง
หลวงพ่อเฮงเนาะ
หลวง
หลวงพ่อเฮงนะคะ
แล้วถ้าใครได้
มานี่
ลายแทง ก็จะได้500 บาท
มาเองเลย
พิจารณาก่อนว่า
ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับวันนี้ก็ได้รับนิมนต์นะครับจากเกจิดังๆนะครับที่มาร่วมนะครับในงานยกช่อฟ้าของเรานะครับก็ วันนี้นะครับหลวงพ่อเฮงก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว
นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลทุกท่านนะครับได้กราบไหว้นะครับตอนนี้ก็ได้นิมนต์นะครับ
ตรงนี้หลวงพ่ออะไรพี่
หลวงปู่มีค่ะหลวงปู่มีท่านอายุ100
อ๋อหลวงปู่เม หลวงปู่เมนะคะ
งานบุญยกช่อฟ้านะครับก่อนเราจะบวชลูกได้เราต้องมีโบสถ์นะครับมีโบสถ์นะครับเราจะได้บวชลูกในอุโบสถนะครับเรามาทำบุญปิดทองนะครับเราก็จะมีลูกนิมิตนะครับให้สำหรับปิดทองทุกท่านเลยนะครับ วันนี้และพรุ่งนี้วันหนึ่งนะครับฝากประชาสัมพันธ์ ทุกท่านนะครับสาธุชนคนใจบุญทุกท่านเลยนะครับวันนี้
ที่ได้
มาร่วมทำบุญ
ในวันนี้นะครับ
ท่านอายุ112 ปีวันที่1 เมษายน
ถอยให้เขาตัดอะไร
ไม่มีธุระสำคัญที่บ้านไม่โบสถ์ร่วมพิธีนะครับอยู่ที่เองก็ได้นะครับ ที่มาร่วมงาน
เดี๋ยวดำแน่ร้อนอย่างนี้ไม่เหลือหรอก
เดี๋ยวเราจะดำน้ำ
โอ้ลูกวัวดำแล้วนี่
ดำแล้ว
ร่วมบุญนะครับ
ยอด
โดยเฉพาะงานอื่นก็จะมี แพ้กันที่
ไม่รู้ข่าวเลยแล้ว
ท่านใดที่ยังภาพ
ได้ขึ้นไปเลยครับ
ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นภาพที่ ยิ่งใหญ่นะครับ
น้อยเลยวะ
เวลาในการที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็มีหลวงปู่
ไทย
อยู่ใกล้ๆกัน
คุยมาตอนมานพ มาตามพิเชษ
อยู่หลังเราผมรอบสองไม่ใช่เหรอ
รอบสอง
คนรอบสอง เดี๋ยวฝากรอบสองนะผมง่ายกว่าอยู่หน้าอยู่หลังก็เสก
ก็จะได้รับหลายสายไป
โอ้ลุงปู หนักไปหรือเปล่า
สังฆา
เกิดผู้ใด
เสือไม่ได้ขึ้นเหรอ
เสือรอบสองหรือรอบสาม
คือหลายแต่ลุงปูเอารอบสองก็ได้มั้งครับ คือเราได้เกจิหรอ
มันสินักรอบแรก
สินักรอบแรกก็เลย
ตอนนี้ก็
เกจิหลายเลย
พ่อนะครับขึ้นสู่ฮอนะครับเพื่อทำการปลุกเสกนะครับ
เอาไว้แล้ว
พอปลุกเสกเสร็จแล้ว
เป่าปูเฮง
เราจะทำการโปรยทาน
ปูเฮงเนี่ย
ฝากดูแลลูกหลานทุกท่านนะครับระวังลูกหลานเป็นลมด้วยนะฝากดูแลทุกท่านเลยที่เดินทางมาแล้วที่มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ระวังเป็นลมแดดร้อนนะครับใจไม่เท่ากับว่าวันนี้นิมนต์นะครับเกจิดังๆมาเลย
ค่ะตอนนี้นะคะก็
พี่น้องนะครับ
ฮอกำลังจะขึ้นเด้อนะคะท่านผู้ชม
เสกและก็ รับวัตถุมงคลนะครับก็บอกว่า
ก็มีนะคะเกจินะคะดังๆนะคะ สี่รูปนะคะขึ้นบนฮอแล้วก็จะบินนะคะไปปลุกเสก ข้างบนเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะต้องหลบหลบหลบก่อนนะคะ ฝุ่นตลบเลยนะคะท่านผู้ชมนะแอดมินต้อง เดินทางมาไกลๆก่อนเนาะ ฝุ่นมากเลยนะคะ
ชุดที่สองนะครับ ท่านเจ้าคุณพงศ์นะครับ พระองค์ เจ้าคุณ พงศ์หารธรรมนะครับ
หลังจากที่ นะคะ ปู่เกจิดังๆนะคะขึ้นไปบนหอแล้วนะคะตอนนี้ก็หอกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ วนวนวนนะคะวนวนรอบโบสถ์นะคะ วนรอบโบสถ์นะคะ วัดพระโกศเด้อนะคะ วันนี้3 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นวนๆนะคะ3 ชั่วโมงรอบโบสถ์นะคะ วัดพระโกศสุขสำราญนะคะ
พ่อหนูอยากอยู่ใกล้ๆหนูอยากอยู่ใกล้ๆวนสามรอบไปแล้ว
ก็จะวนประมาณ3 รอบนะคะ วน3 รอบ นะคะเครื่องบินจะบินวน3รอบนะคะ บริเวณวัดพระโกศนะคะท่านผู้ชม นะคะ ใครเห็นภาพนี้นะคะช่วยแชร์นะคะ แล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเนาะกดไลค์กดแชร์1ไลค์1แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หาดูยากมากนะคะท่านผู้ชม ที่จะมีนะคะ หาดูยากมากนะคะที่จะมีนะคะเครื่องบินนะคะแล้วก็จะมี เกจิดังนะคะขึ้นไปปลุกเสกบนเครื่องนะคะ บนเฮลิคอปเตอร์นะคะไม่มีที่ไหนนะคะมีแต่ที่วัดพระโกศสุขสำราญนะคะตำบลณรงค์อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชมคะ ลานจอดรถนะคะก็ตามทุ่งนานะคะ เพื่อที่จะมาทำบุญนะคะชาวบ้านนะคะหลาย หลายหมู่บ้านนะคะแล้วก็ทั่วสารทิศนะคะที่เดินทางมาในวันนี้นะคะ ก็จะมีการโปรยทานด้วย100,000กว่าๆนะคะ100,000 บาทเด้อแล้วก็มาทำบุญมารับโชคมาเอาบุญด้วยกันนะคะเพราะว่าที่วัดพระโกศสุขสำราญนี้ นะคะก็เป็นบ้าน นะคะเป็นภูมิเก่าเขาว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะมีผู้โชคดีเยอะมากนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ รางวัลที่1นะคะ12 ล้านก็แตกที่วัดพระโกศมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะท่านใดอยากเดินทางมาก็มาได้นะคะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะทั้งหมดก็มี3วันนะคะ เมื่อวานวันนี้นะคะ2วันแล้วนะคะ วันที่31นะคะวันสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมคะ เลขเครื่องบินก็ EC 35 EC 135นะคะท่านผู้ชมคะ สำหรับ เลขเครื่องบินนะคะ EC 135นะคะ
คนมาหาโลหลอกนี่ไงไป หนูเมษามันนี่ก่อนเดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเขาก็จะจอดแล้วละฮอเราจะจอดแล้วลูก
สองรอบ
พระครูทองนกกันติสาโร ทุกวันนะ ใคร เป็นคนที่รู้จักหลวงพ่อ โยมก็ฝากข้าวใส่กระตุกอังสะไว้นะฮะ ท่าน นะ แต่ว่าจะมีคน กัน ฝากอะไร บางคนก็ฝากเหรียญทอง บางคนก็ฝากสร้อยทอง บางคนก็ฝากเหรียญเงิน บางคนก็ฝากวัตถุมงคลแต่ว่าลงแต่ที่คุณนะตาปู่หลวงปู่ให้ลงนะ
อ๋อจะลงแล้วเด้อนะคะจะลงแล้วนะคะ ลงแล้วลงแล้วนะคะ
ลมแรงมาก